ยังครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เราไปแซะไอเดียรักเรื่องเสน่ห์กันต่อที่ตลาดนัดรถไฟครับ
ภายในค่ะ เพราะว่าชอบคนที่นิสัยไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาค่ะ
ถ้าเรามาคบหาดูใจกันแล้ว ถ้าเรานิสัยไม่ผ่านมันก็ไม่โอเค เราต้องมีทั้งเสน่ห์ภายนอกแล้วก็เสน่ห์ภายในด้วยนะคะ
เสน่ห์ภายนอกครับ คนเขามองก็ต้องมองจากภายนอกก่อนนะครับ
เสน่ห์ภายในนะคะ การพูดคุยบุคลิกนิสัย
เสน่ห์ภายในครับมันออกมาจากใจจริงๆ ภายนอกครับมันก็แค่เป็นการแต่งตัวครับ
เสน่ห์ภายในมากกว่าครับ หน้าตาไม่ค่อยสำคัญแล้วครับ อยู่ที่จิตใจ
คิดว่าเสน่ห์ภายในครับจะสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีกว่านะครับ
เสน่ห์ภายนอก เจอครั้งแรกก็ต้องใช้เสน่ห์ภายนอกก่อน
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร